และสำหรับไฟล์ที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ อ่าเช่นแนนจะเปิดคณิตศาสตร์นะคะป หก ให้ดูนะคะ เป็นแบบฝึกหัดเนาะ ก็นะคะ หน้าตาจะเหมือนหนังสือที่นักเรียนใช้เรียนปกติเลยนะคะ อ่าเพียงแต่ว่ามันก็สะดวกสบายสำหรับคุณครูที่ยุคนี้นะคะ จะต้องใช้สอนออนไลน์นะคะ คุณครูสามารถเขียนลงไปนะคะ แบบที่ไม่ต้องถ่ายรูปนะคะ ก็เป็นถือว่าเป็นตัวช่วยนะคะ เป็นตัวเลือกนะคะ ให้คุณครูด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนโหลดไฟล์นะคะ แบบฝึกหัดนะคะ หรือว่าหนังสือเรียนนะคะ ในรายวิชาต่างๆนะคะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะสำหรับวิธีการทำนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พิมพ์นะคะ ชื่อหนังสือที่เราต้องการนะคะ เช่นนะคะงานอาจจะต้องการแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานป หนึ่ง เล่มหนึ่งนะคะ เป็นต้น เดี๋ยวแนนจะลองพิมพ์ให้ดูนะคะ เช่นนะคะอ่ะสมมุติว่าเราจะดาวน์โหลดแบบฝึกหัดนะคะ ไม่ใช่หนังสือเรียนเนาะ ถ้าใครต้องการหนังสือเรียนก็พิมพ์ว่าหนังสือเรียนนะคะ แต่อันนี้เราจะเอาแบบฝึกหัดมาสอนนะคะแนนก็เลยพิมพ์ไปว่าแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป หนึ่ง เล่มหนึ่งนะคะ ของสสวทเนาะอ่ะเพื่อนๆนะคะ เพิ่มเติมไปนิดนึงให้พิมพ์คำว่า ซี เอ็ด ต่อท้ายนะคะสำหรับตัวสะกดก็จะเป็น S E ขีดนะคะ แล้วก็ E D อย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรากดค้นหาเลยค่ะ พอเรากดค้นหาแล้วนะคะ เราจะ มีลิงก์ขึ้นมานะคะ เยอะแยะนะคะ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ค่ะอ่ามันจะมีชื่อหนังสือนะคะ แล้วก็ปนะคะ เล่มที่หนึ่งหรือว่าสองนะคะ แล้วมันจะวงเล็บ พี ดี เอฟ มาให้เราด้วยค่ะนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แนนก็ได้นะคะ ชื่อหนังสือที่แนนต้องการแล้ว เราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมาหน้าเว็บของ ซี เอ็ด Book นะคะ และนะคะ ก็จะโชว์หนังสือที่เรากดค้นหาไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ เราหาแบบฝึกหัดเนาะนะคะ คณิตป หนึ่งนะคะ ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เนาะอ่ะสำหรับ เวลาที่เราเข้ามาหน้าเว็บแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถกดทดลองอ่านได้ด้วยนะคะอ่ะสมมติว่าแนนกดทดลองอ่านไปนะคะ มันก็จะขึ้นตัวอย่างของหนังสือที่เรานะคะ จะโหลดมาให้นะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับหนังสือที่นักเรียนใช้เรียนปกติเลยนะคะอ่ะแต่ว่ามันถ้าตัวอย่างเนี่ยนะคะ มันจะมีลายน้ำติดมานะคะ แต่ว่าพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ลายน้ำนะคะ มันก็จะหายไปพอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราได้หนังสือที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็กดกลับไปที่หน้าเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็คือเราก็หยิบใส่ตะกร้านะคะ หยิบใส่ตะกร้า พอเรากดหยิบใส่ตะกร้าแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้มานะคะ ก็คือเขาก็จะบอกว่านะคะอ่ะอะไร มันขึ้นมา อ่ะ มันก็จะมาที่หน้านะคะ หน้าเมื่อสักครู่นะคะ ให้เรากดหยิบใส่ตะกร้านะคะ โอเค พอเรากดหยิบใส่ตะกร้าแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้มานะคะ ก็คือเขาบอกว่าสินค้าเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของ อีบุ๊ก นะคะ เขา บอกมาว่าสามารถอ่านผ่านนะคะ อุปกรณ์ที่เราโหลดเนี่ย สามารถอ่านผ่านนี่นะคะ ซี เอ็ด Reader หรือว่า ซี เอ็ด Application เท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวพอโหลดเสร็จแล้วแนนจะบอกอีกทีนะคะ ว่าเปิดยังไงเนาะ อ่ะ โอเค เราก็กดยืนยันนะคะ สั่งซื้อนะคะ แล้วก็กดหยิบใส่ตะกร้าค่ะ เรียบร้อยมันก็จะไปอยู่ในตะกร้าของเรานะคะ เราก็สามารถเลือกสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าเราจะเลือกอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ให้เราคลิกไปที่เลือกสินค้าเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาเล่มเดียวนะคะ ให้เรากดชำระเงินค่ะ พอเรากดไปแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าชำระเงินขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกวิธีการชำระเงินค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ มันก็จะขึ้นรายการขึ้นรหัสมาให้นะคะ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วถ้าเรามีรหัสโปรโมชั่นนะคะ ก็ใส่เข้าไป แต่ว่านี้แนนไม่มีนะคะ แนนก็ไม่ใส่นะคะ เสร็จแล้วให้คลิกคำว่าหน้าถัดไปค่ะ อ่ะ พอคลิกหน้าถัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นนะคะ หน้าชำระเงินให้เรานะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ดูนะคะว่า เอ๊ะ สินค้าที่เราซื้อไปเนี่ยราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ของปหนึ่งจะแพงหน่อย แต่ว่าของปหกเนี่ยจะ ยี่สิบเก้า บาทเองนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดเนาะ โอเคนะคะ วิธีการก็จะขึ้นมาหลายวิธีการนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ แนนจะเลือกเป็นชำระเงินผ่านธนาคารนะคะ เคาน์เตอร์ธนาคาร เอ ที เอ็ม iBanking ก็คือแนนจะโอนเงินนะคะ จาก อ่า อ่า Mobile Banking นะคะ เข้าไปชำระเงินนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครจะทำเหมือนแนนก็ให้คลิกที่ชำระเงินผ่านธนาคารนะคะ เสร็จแล้วพอเราคลิกตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปเลือกต่อว่า เอ๊ะ เราจะชำระผ่านธนาคารอะไร สมมุติว่า อ่า สมมุติว่าแนนจะชำระผ่านธนาคารกรุงไทยแนนก็คลิกธนาคารกรุงไทยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีบอกอีกนะคะว่า เฮ้ย ชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารหรือว่า เอ ที เอ็ม หรือว่า iBanking นะคะ ถ้าแนนจะโอนเงินแนนก็ต้องเลือกอันนี้ค่ะ iBanking นะคะ พอคลิกเข้าไปนะคะ อ่ะ ก็ นะคะ คลิกตรงนี้เสร็จแล้วหนึ่งทีก็คลิกคำว่าหน้าถัดไป พอเสร็จแล้วนะคะ อ่า มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เพื่อนๆกรอกนะคะ กรอกข้อมูลของเพื่อนๆเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้แนนกรอกไปแล้วนะคะ พอกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกหน้าถัดไป เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะ ยืนยันการสั่งซื้อสินค้านะคะ อันนี้นะคะ พอเพื่อนทำเสร็จหมดแล้ว ตรวจสอบข้อมูลอะไรหมดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆยืนยันการสั่งซื้อสินค้าไปได้เลยค่ะ โอเค พอคลิกไปแล้วนะคะ อ่า หน้าเนี้ยเขาก็จะขึ้นบาร์โค้ดขึ้นมาให้เรานะคะ เป็นให้เรายิงนะคะ ก็เราก็ใช้โทรศัพท์เราชำระเงินนะคะ เอ่อ ผ่าน mobile banking นะคะ internet banking อะไรของเพื่อนๆได้เลยค่ะ พอเราชำระเงินเสร็จแล้วนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเขาจะส่งไฟล์ให้เราทางไหนนะคะอ่ะวิธีดูก็คือให้เรานะคะ ให้เราโหลดไฟล์อ่ะถ้าสมมุติว่าเราจะเปิดกับคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เรานะคะโหลดแอปนี้มาค่ะ ชื่อว่า ซี เอ็ด Reader นะคะ เดี๋ยวแนนจะสอนวิธีโหลดนะคะอ่ะเหมือนเดิมค่ะ เราก็เข้าไปที่ Google นะคะ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ไปว่า ซี เอ็ด Reader นะคะอ่า R E D นะคะ D E R โอเค อ่ะ พอเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าเว็บ e-book ของ ซี เอ็ด ขึ้นมานะคะ เราสามารถกดเข้าไปในเว็บของ ซี เอ็ด Book ได้เลยค่ะ พอขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็นะคะ เราเอ่อ ก็เลื่อนมาข้างล่างค่ะ มันก็จะมีบอกว่าให้เรานะคะเอ่อโหลดได้หลายอย่างเลย เช่นนะคะ iOS นะคะ iPhone iPad นะคะ เราสามารถเปิดได้ถึง ห้า เครื่องเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เขาก็บอกมาแล้วว่าอ่านได้ ห้า เครื่องนะคะอ่า Android นะคะ แล้วก็ Windows นะคะ MacBook อะไรได้หมดนะคะอ่ะทีนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเปิดผ่านโน้ตบุ๊กนะคะ ให้เรากดตรงนี้นะคะ เห็นไหม เขาจะบอกมาหมดเลยว่าอ่าถ้าเป็น MacBook จะต้องตรงนี้นะอ่าถ้าเป็น Windows จะต้องตรงนี้นะ โอเค ทีนี้ของแนนเนี่ยเป็น Windows นะคะ แนนก็จะกดดาวน์โหลดของ Windows นะคะ แนนก็ดาวน์โหลดปึ๊บอ่ะพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะเราก็คลิกเข้าไปดูค่ะว่าไฟล์เนี่ยระบบได้ส่งมาให้เราแล้วหรือยังนะคะ พอเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ มันก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะอ่ะมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ รอแป๊บหนึ่งอ่ะให้เพื่อนๆนะคะ คลิกไปตรงคำว่า all นะคะ พอเราคลิกตรงคำว่า all เนี่ย มันก็จะขึ้นหนังสือทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะอ่ะทำไมไม่ขึ้นเอ่ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือทั้งหมดที่แนนโหลดมานะคะ ก็จะมีคณิตศาสตร์นะคะป ห้า ป สาม ป หก นะคะ พอขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถนำไฟล์ไปใช้ได้เลยค่ะอ่ะเช่นเดี๋ยวแนนจะเปิดเอ่อคณิตศาสตร์ป หก เล่มสองให้ดูนะคะ โอเค พอเราเปิดเข้ามานะคะ มันก็จะเป็นไฟล์ที่เหมือนกับแบบฝึกหัดเป๊ะๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไฟล์เนี่ยนะคะ ไปใช้สอนนักเรียนได้อย่างสะดวกสบายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องนั่งถ่ายรูปทีละหน้าเนาะ ก็ ถือว่าประหยัดแรงเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือไฟล์มันจะชัดนะคะ เหมือนกันในหนังสือเป๊ะเลยค่ะ แต่นี้รอโหลดแป๊บนึงอ่ะมาแล้วนะคะ ก็จะมีตั้งแต่หน้าปกคำนำสารบัญอะไรเหมือนทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวแนนขยายให้ดู โอเค อันนี้ก็จะแบบนี่เลยนะคะ ชัดมากนะคะ เดี๋ยว ย่อลงนิดหนึ่งนะคะ อ่าก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ เป็นเหมือนแบบฝึกหัดที่เราให้นักเรียนทำเป๊ะเลยนะคะ เราก็สามารถนำไฟล์ไปใช้ได้เลยค่ะ